ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้สวนสมใจสิพาพ่อแม่พี่น้องชมสวนนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็น บอนสีต่างๆเนาะค่ะ อันนี้เป็นสี อันนี้เขาเอิ้นถุงเงินถุงทองเนาะค่ะ เป็นไม้แพง ตอนนี้แพงค่ะอันนี้ก็หกลงนะคะ นี่ลูกหลายค่ะพี่น้อง อันนี้หน้าวัวค่ะ นี่ก็เป็นง่าสร้างเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยง่าสร้างนี่หลายค่ะเพาะไว้หลายค่ะพี่น้องเบิ่ง เพาะ หลายแห้งพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็คือต้นที่ใหญ่แล้วเนาะ อันนี้เป็นต้นที่ออกจากแม่ หมายความว่าแม่ที่ใหญ่จังสี่เนาะค่ะถ้าหาเอาลงไปชำ ในกระถางที่ใหญ่ลูกออกมาก็สิอวบเนาะค่ะ นี่ต้นหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ ต้นที่ออกจากแม่จะสวยงามคือนิ้วมือว่าพี่น้อง ทุกมองเลยค่ะ อันนี้ก็คือเขาชำใส่ถุง นี่ อันนี้ก็คือที่ชำใหม่ค่ะ ชำใหม่กำลังออกเจ้าเลยค่ะ ค่ะพี่น้องอยากหูวิธีชำเนาะค่ะก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าๆเนาะค่ะ ที่สวนสมใจลงไว้เนาะค่ะ แม่นมดพี่น้องเอ้ย ตะลูกงาสร้าง เนี่ย พอมันใหญ่จักหน่อย พอมันใหญ่จักหน่อยเขาก็สิมาแยกใส่จังซี่เนาะ แยกใส่ ล่างใส่หยังก็ได้ค่ะนี่ ใหญ่ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเต็ม น้อยๆแน่ๆเขาก็ช่ำได้เบิดนี่ค่ะ อันนี้ก็คือที่ช่ำไว้เบิ่ง คุ้มค่าแห้งแต่ว่ามันใส่เวลาก็จริงแต่มันได้หลายต้นเนาะค่ะพี่น้อง นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะ นี่ก็แม่นเบิดงาสร้าง นี่นะคะ สนใจก็ติดต่อได้นะคะ อันนี้ใส่นี่ก็ประมาณ ต้นละ60 บาทเนาะค่ะ สนใจก็ติดต่อมาเบอร์โทร 093-098-3218 นะคะ สมใจดาทองนะคะ หรือกับเพจ Facebook สวนสมใจนะคะ หลายครับพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นที่ใส่กระถางถ้าเขาแยกออกจังสี่ต้นมันจะอวบจะงามเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องขึ้นนิ้วมือนี่ ตัวนี้จะกลายเป็นไม้ด่างวะนี่ งามค่ะ ค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกต้นแม่พันธุ์น้ำ อันนี้ก็เป็น ที่ช่ำไว้เนาะค่ะ ช่ำไว้ นี่นะคะ หลายแห้งพี่น้อง มีทุกอันนี้เลยค่ะ นี่ก็เพิ่งลงช่ำใหม่นะคะ แต่ว่าหน้าฝนช่ำจะ สิบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะ เฮาเสี่ยงกับเป็นโรคเน่าเนาะค่ะ นั่นส่งสิเลย นี่ค่ะ บ่ให้พื้นที่ว่างเนาะค่ะมองได้นี่ สิช่ำไว้หมดเลยค่ะออมนี่ นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกที่ขึ้นจากแม่เนาะค่ะ เขาจะอวบมาจังซี่พี่น้องนี่ นี่ก็แมน อันนี้ก็แมนแม่พันธุ์ค่ะ อวบอลังการเดี๋ยว หาเบิ่ง นี่เนาะค่ะ งาม ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหม่องนึงเนาะค่ะช่ำไว้หลายค่ะพี่น้อง สนใจก็ติดต่อมาเลยจ้ะ น่าจะเกือบเป็นพันต้นละล่ะค่ะทั้งหมด รวมๆ เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ที่ใส่ร่างไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ อลังการไหมคะ นี่ค่ะ งามแห้งพี่น้อง แถมเป็นไม้ฟอกอากาศได้น้ำเนาะค่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งที่ทำไว้หลายๆเนาะค่ะ นี่ก็ลูก ส่งลูกค้าแน่แล้ว แม่นทั้งหมดค่ะ นี่ รุ่นนี้ก็จะเป็นนี่แหละค่ะใส่60ต้นละ60 บาท อวบดีพี่น้อง อวบคัก อีกจักน้อยเนี่ยโอ้เยอะแยะเลยค่ะ สนใจก็ติดต่อมาเนาะค่ะ หลายค่ะพี่น้อง นี่ตะงาสางเลยค่ะ นี่พี่น้องเบิ่งนี่ นอซ้ำนี่สามารถช่ำได้เป็น10 ต้นเลยนี่ ออม นี่ แต่ละนอนี่เบิ่งตัวนี้ อันนี้คือลกออกแน่แล้วเนาะค่ะ เนี่ยลกออกแน่เอาไปช่ำเพราะว่าถ้าอยู่น้ำกันมันสิใหญ่ซ่านะคะถ้าเฮา แยกออกมาแน่มันก็สิใหญ่ไวแล้วก็อ้วนดีนะ อันนี้ก็ที่ช่ำๆไว้เนาะแต่ว่า ข้อเสียอยู่ในห่มก็คือก้านมันจะบ่ค่อยอวบ มันจะเป็นยาวๆเนาะค่ะ นี่เบิ่งทางนี้ เป็นยาวๆเนาะนี่ แต่ว่าถ้าอยู่น้ำแดด เขาได้รับแสงแดด ต้นจะเป็นออกสีขาวๆ แล้วก็ ก้านก็จะอวบเนาะค่ะ นี่ก็กำลังชำถิ่มไว้หลายอยู่ค่ะ เฮ็ดหยังตัวหยัง บ่ให้มีพื้นที่ว่างเลยค่ะ ชำไปเรื่อยๆ เป็นสวน อันนี้เป็นสวนของพี่สาวเนาะค่ะ ฉันเป็นคนดูแลให้เพิ่นเนาะค่ะ กระบองเพชร อันนี้ผีเสื้อนะคะ อยู่นี่ก็มีงาช้าง ชำไปทั่วเลยพี่น้อง ให้แต่มีหม่องใด อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์มานำเนาะค่ะ งามคัก เฮ้ย ปานนิ้วมือเอาโลด ค่ะ มื้อนี้สวนสมใจกับพาพ่อแม่พี่น้องชมสวน แต่เพียงส่ำนี้ นี่แตกแล้ว ถ้าถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเนาะค่ะ สวนสมใจก็ขอสวัสดีค่ะ